เมื่อต่างประเทศชาวไอริชนะคะ ซึ่งอยู่ที่ไอร์แลนด์นะคะ ซึ่งอยู่แถวฝั่งยุโรปนะคะ ได้มีประเพณีหนึ่งขึ้นมานะคะ ประเพณีนี้จะจัดขึ้นทุกวันที่ 31 ตุลาคม ของทุกๆปีเลย จัดขึ้นมานานแล้วด้วย เป็นประเพณีที่มีความเชื่อว่าวันที่ 31 ตุลาของทุกปีจะมีวิญญาณ จะเป็นวันที่โลกวิญญาณมาเชื่อมต่อกับโลกมนุษย์นะคะ แล้วทำให้พวกวิญญาณต่างๆ พวกผีต่างๆนะคะ Ghost แปลว่าผีนะคะ ต่างๆ แล้วก็วิญญาณ วิญญาณคือ spirit นะคะ พวกนี้จะมาหามนุษย์เพื่อสิงสู่มนุษย์นะคะ ดังนั้นมนุษย์เราต้อง fight fight คือการต่อสู้เพื่อที่จะได้มีชีวิต ไม่ถูกวิญญาณเอาไปนะคะ แล้วทำอย่างไรก็เลยแต่งตัวให้เหมือนผีแล้วก็ปิดไฟให้มืด แล้วในบางปีก็จะมีการนำคนที่เชื่อว่า ถูกผีสิงสู่เนี่ยนำมาเผาเป็นๆเลยนะคะนักเรียน แต่ประเพณีนี้ถูกยกเลิกนานแล้วนะคะ ดังนั้นทุกวันนี้จะไม่มีการเผากันแล้วนะคะ แล้วก็ประเพณีนี้ไปตรงกับเทศกาลการเก็บเกี่ยว เขาก็เลยเอาพวกข้าวหรือว่าพวกวัตถุดิบในการที่เขาเก็บเกี่ยวได้พวกผักผลไม้ต่างๆนะคะ มาเป็นเครื่องเซ่น พอที่จะมาเป็นเครื่องเซ่นแล้วหลายปีต่อมาก็เกิดเทศกาลที่มีการแต่งตัวคล้ายๆผีขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เทศกาลนี้สนุกไม่ซีเรียสนะคะนักเรียน เทศกาลของวันฮาโลวีนก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ จะมี witch ก็คือแทนแม่มดนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายนะคะ แม่มดก็จะมาพร้อมอะไร แม่มดจะมาพร้อมแมวดำ black cat นะคะ witch แม่มดนะคะ แล้วก็ black cat ก็คือแมวดำนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีภูตผีปีศาจต่างๆ ก็คือ ghost นะคะ มีหลายๆอย่างเลยนะคะ ทีนี้พอมีต่างๆ นานามา แล้วก็จะมีเด็กๆมาเล่นด้วยนะคะ เด็กๆจะมาเล่นเขาเรียกว่า trick or treat นะคะ trick แปลว่าหลอก or แปลว่าหรือ treat แปลว่าเลี้ยงนะคะ เด็กๆจะไปเคาะหน้าบ้านนะคะ ของทุกๆคนที่อยู่ละแวกแถวนั้นเพื่อที่จะขอขนม คนแถวนั้นก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้เล่าเรื่องผีให้เขาฟัง เป็นเทศกาลสนุกๆ ทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับยุคสมัยปัจจุบันมากยิ่งขึ้น มีการแต่งผี แต่งเป็นแม่มด แต่งเป็นแดคูล่า แต่งเป็นหลายๆอย่างนะคะทำให้เทศกาลนี้สนุกมากยิ่งขึ้น คุณครูหวังว่านักเรียนก็คงได้รับรู้ถึงเทศกาลต่างๆ และพร้อมปรับตัวกับเจ้าของภาษาด้วยนะคะ ถ้าเราได้มีโอกาสไปอยู่ที่อื่นนะคะ เราจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขา แล้วก็จะได้ปรับตัวได้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ